สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ มาแล้วค่ะเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง งวด 16 กรกฎาคม 68 เหลืออีก 2 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมกันแล้วเชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดจากเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังแม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ปล่อยเลขเด็ดในงวดนี้ 16 กรกฎาคมออกมาให้แล้วนะคะโดยมีเลขดังนี้ค่ะเลข 3 ตัว 984 เลข 2 ตัว 91 13 93 และ 41 โดยระบุว่าตัวเลขที่ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคลาภเข้ากระเป๋าอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ